โอเคได้ first โอเค
Enemy planted on side. Slain the dragon. Turret destroyed.
โอเค ได้ ก็ j4 Meta นะครับผม เหมาะกับการเล่นแทงค์มาก ตานี้ ผมมันเป็นสายแทงค์นะ ฉะนั้นผมเอาจะเอา Conqueror ไป rune แรกเป็น Unshakable นะ Bone Plate เอาไว้ใน fight ลด damage ลง แล้วก็ Overgrowth นะ ถึกๆหน่อย แล้วก็ Triumph นะ ถ้าเกิดว่าได้ค่า assist ก็จะ heal หน่อยหนึ่ง damage ฝั่งเรามหาศาลนะ แต่ว่ามันเป็น damage ชุดจะเป็น combo จะเติมเกมทั้งที เลือกร้านดีๆ ไว้ใจกันยาวๆ Rooftop Gaming เติมเกมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มั่นใจปลอดภัยเติมไวเติมเร็ว ไม่ต้องกลัว refund เพราะร้านนี้จดทะเบียนพาณิชย์ถูกต้องตามกฎหมาย จะ inbox เพจ add ไลน์หรือเติมผ่านเว็บไซต์ก็ได้หมด มีบริการเติมแบบ ไอ ดี Pass ด้วยนะ ไม่ใช่แค่ LOL Wild Rift หรือ ที เอฟ ที นะ เกมอื่นก็มีเพียบเติมได้ทุกแนว เกมไหนฮิตเราก็จัดให้ อย่าลืมกดติดตามเพจร้านไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดข่าวสารและโปรเด็ดก่อนใคร แล้วเจอกันครับ มีการเล่นตัวเดียวมั้งที่แทงอะแชมเปี้ยนที่น่ากลัวตอนนี้ผมว่ามีแค่การเล่นกับเซนนา
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
Today is a good day to die.
อ้าวสวัสดีครับคุณเจมส์บีไลท์นะ เอ ดี เพื่อนผม ใช่หรอ
Minions have spawned.
คุณจะเป็นเพื่อนกับทุกคนไม่ได้นะ คุณจะรันวงการ Wild Rift ใช่ไหม
Protect the faithful.
เอ ดี ฝั่งผมหรือฝั่งเขา
Righteous retribution.
เออวันนี้ดีว่ะ ไม่เจอแบบ ตัวจีน เมื่อวานเจอทีมจีนทั้งนั้นเลย
For my father,
น่าเบื่อมาก
Who dares defy my will?
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับคุณ เอส เอส ที นะครับผมขอบคุณมากครับผมสามสิบบาทนะ โอ้โห มาแต่หัววันเลยขอบคุณมากครับผม
Stand with me, brothers and sisters.
เดี๋ยวผมจะอยู่กับคุณยาวๆทุกคนวันนี้ เฮ้ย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 
Who dares defy my will? Righteous retribution!
ไอเคได้ first
Blood.
สวัสดีครับบก
สวัสดีครับผม
The matter, now and forever.
Ally slain.
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน damage มันเยอะ ถือว่าคุ้มนะเราได้ first blood สวัสดีครับสวัสดีครับ
Stand with me, brothers and sisters. Cha! Protect the faithful.
เปิดมาดีเราได้ first เราได้ first เดี๋ยวเราไปลงล่างนะไป gank เลน คามิวก่อนให้คามิวมันเกิด
On my way.
ขอบคุณคุณเอทีมากนะครับผมที่
I love a challenge.
donate มานะครับ
For my father, the king.
Quickens the work.
Find me greater foes.
Enemy slain.
A sharp blade quickens the work.
โอเคสวย เลย สวยโลนสวยโลน แบบนี้คือเราแบบว่าตีรัวๆเนี่ยชนะเลนได้เลยเนี่ย สวยโลนสวยโลน
A sharp blade quickens the work. Waiting yields the most
การเลนมีไอ้นี่ปะ
Stand with me, brothers and sisters.
โอ้มี warp ว่ะ ถ้าการเลนไม่มี warp นี่คือแบบว่ายาวๆอ่ะ เอาเพจรัวๆ
Find me greater foes.
ดีแล้วนะที่ให้คามิวคิวอ่ะเพราะอะไรเพราะว่าคามิวจะได้มีเงินชนะเลนเราจะได้แบบว่าไม่ต้องห่วง top lane มาก ประมาณสี่นาทีนะได้รีตี้ถือว่าไวมาก
Who dares defy my will?
เดี๋ยวเราไปกลางดีกว่า
On my way.
เอ้ย รีบเหรอ ชิปหายแล้ว
For my the king.
You have slain an enemy.
โอเค
Ally slain.
โอ้โห แรกว่ะ
Get some! Ours is but to do and die. Protect the faithful.
Ally slain. Enemy double kill.
โอ้โหเลนบน
Enemy killing spree.
จะได้ปะเนี่ย ได้ปะคิดว่าได้ปะ
Demacia, now and forever. Purge the unjust.
โอเค แฟด คุ้มคุ้มคุ้ม ได้แฟดมา
Middle turret is under attack.
Elemental Dragon is spawning soon. Group up.
Stand with me, brothers and sisters.
Enemy slain.
Topple their forces.
เดี๋ยวบวกก่อน เดี๋ยวบวกก่อน
Find me greater foes.
Enemy missing.
เฮ้ย
The Enchanted Ensemble and Infernal Dragon have spawned.
Enemy rampage. First turret destroyed. You are on a killing spree. Shut down.
โอ้โห
Ally slain.
มิดเลนมาช้าน้อง โอเค ปล่อยต้องปล่อยละ
Attack the Enchanted Ensemble.
อีกฝั่งเวทเยอะนะเนี่ย
The enemy team has slain the dragon.
ออกกันเวทก่อน
Who dares defy my will?
เดี๋ยวของดีประจำแพทนี้
Top turret is under
โอเคสวยเพียว
Your team has slain the Enchanted Ensemble. The Enchanted Ensemble has been
วันนี้โซโล่เหรอ ใช่แล้วครับ ผม
I love a challenge.
perfect.
Enemy turret destroyed.
โอเค แฟด
Sharp blade quickens the work.
การเดินแฟดการเดินแฟดคุ้ม
Protect the faithful.
You have slain an enemy.
โห
Righteous retribution.
Slain. Ally slain.
โหไม่ทัน
Enemy killing spree.
Demacia, now and forever.
ต้องการกลาง ไม่ต้องการ ไม่ต้องการ
Purge the unjust.
Enemy turret destroyed.
For my father, the king.
อืมยังดีใน top lane
Ally slain. Ally slain.
Topple their forces. Find me greater foes.
โอ้เลนกลางไม่มีคนกันว่ะ
Top turret is under attack. Enemy slain.
Protect the faithful.
โอ้เยอะ โอ้โห
Slain. Enemy slain.
โอเคสวยถือว่าดี เรายังกันกลางได้แล้วก็เงินฝั่งอีกฝั่งอะเราเราเรานำอยู่นะ เงินเรานำอยู่อีกฝั่งอยู่ ประมาณเท่าไหร่เนี่ย เงินนำอยู่ประมาณสามพันได้ ถือว่าดี
Who dares defy my will?
อยากลองเห็นพี่เล่น support จัง โอ้ไม่มีโอกาสนะ เดี๋ยวเล่นให้ดู เล่นได้ทั้งสองแบบอะทั้ง sup เลี้ยง sup tank อะ
Demacia, now and forever. Cha!
แต่ว่า sup เลี้ยงยุคนี้มันต้องมี เอ ดี ซี คู่ใจไง งั้นลำบาก
Ally slain.
I love a challenge.
Enemy slain.
Cha!
มาแล้วจ้า พร้อมแล้วจ้า
Stand with me, brothers and sisters.
คุ้มนะเมื่อกี้ เอา mid lane และ support
Ours is but to do and die.
โอเค
Ally slain.
ดูเยอะ
Find me greater foes.
Ally slain.
Stand with me, brothers and sisters.
Ally slain.
แฮ่แฟดคู่
You have been slain.
โอ้โห
Enemy rampage.
ไม่ work ไม่ work ใครมีค่า
Middle turret is slain.
โอเคสวย mid lane เสียเนี่ย top lane เราไปไหนวะเนี่ย
On my way.
ไม่ใช่ top lane นี่ไอดิอ่า mid lane เราไปไหน หืมเราติดรุดแรงมากตอนนี้
For my father, the king.
มาแล้วจ้า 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 เอาตัวบางๆก่อนก็ได้ไหม
Purge the unjust. Protect the faithful.
Enemy slain.
โอ้โห
You have been slain.
โดนยิงตายอีกแล้ว
Enemy slain.
สวย เคสวยมาก ทีเดียว โอ้โห ไม่ตาย
Double kill.
สวยมาก เปิดเลย เปิดเลย
Enemy slain.
เปิดเลย
Attack dragon.
ผมตายตัวเดียวแรกแบบว่าทั้งทีมได้ฆ่า ก็ถือว่าคุ้ม
The most
โอ้โห
Your team has slain the dragon.
ไปนี่
Attack Baron. On my way.
ถือว่าคุ้มนะ เมื่อกี้คุ้มมาก เงินก็ยังตามอยู่ประมาณสามถึงสี่พันอยู่ อีกฝั่งอะ
Who dares defy my will?
หน้าที่แท้งแหละครับ เพราะว่าตานี้มัน ต้องเป็นผมรับจบไง
Bottom turret is under attack.
เรื่อง damage อะ
Ally slain.
หมายถึงว่ารับตีนนะ แล้วทำไมถึงมาลาดวะช่างมันเถอะ
Demacia, now and forever. Ours is but to do and die.
Turret lost.
Stand with me, brothers and sisters.
Danger.
Topple their forces.
กำลังลงล่างกำลังลงล่าง
On my way.
ต้องเอาบาลอนนะจังหวะเนี้ยของผมสามชิ้นน่ะ
For my father, the king.
เงินผมนำเยอะเลยกำลังไปจ้า
I'm coming to get
โอ้รอด
Righteous retribution. Find me greater foes.
อีกฝั่งไม่รู้เนี่ย
Your team has slain Baron Nashor.
โอเค สวย
We shall rest when we are dead. Who dares defy my will?
ตามทันเนอะ
To get you.
Ours is but to do and die.
ลึกนะเนี่ยลึกละ
Like they missed a spot.
Curse the unjust.
Ally slain. Ally slain.
โอ้ยคนเราไม่ครบ
I love a challenge.
เรามีสามฝั่งมีสี่
Who dares defy my will?
damage เราไม่พอ โอเค ตายตัวหนึ่ง
Enemy killing spree.
จบแล้ว
Enemy turret destroyed.
โอ้ my god ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม damage ได้พอ
Protect the faithful. Righteous retribution. Stand with me, brothers and sisters.
เฮ้ย อยู่นี่มันเข้ามาได้ไงวะ เข้าทำไมวะ
Quickens the work.
อยู่ไหนวะ อยู่นู่น
Ours is but to do and die. Cha!
Shut down.
บ๊ายบาย ผมต้องรีว่ะ
Killing spree. Double kill. Rampage. Triple kill.
โอ้โห
For my father, the
ชนะแล้วมั้งโอเคสวย
Unstoppable. Enemy slain. Danger.
righteous retribution.
Ace.
คามิวได้ดีมากตอนนี้
Quickens the work. Where are you going?
Find me greater foes.
โซเป็นของเรานะ
Quickens the work.
Enemy turret destroyed.
เอ็นไม่ได้ เอ็นไม่ได้
Your team has slain the dragon. Ally slain.
Purge the unjust. Stand with me, brothers and sisters.
โอเคชิ้นสุดท้ายเรา ทอนเมลนะ ถึกไปเลย กำลังไปจ้า เราได้โซอะไรเนี่ย เราไม่ได้โซหรอเนี่ยโอ้
Demacia, now and forever.
my god โอ้โห
Slain.
damage โคตรเยอะ
I'm coming to get
ตายเอง ตายเอง โอ้ my god
Ally slain.
ตายเอง
Enemy double kill.
เขาเข้าไปทำไมกันวะ
Enemy killing spree.
โอ้
Enemy slain. On my way.
งงใจ ในตาตานี้ อาคาริฝั่งเราเล่นไม่ ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ
Top turret is under attack.
ไม่ค่อยช่ำ
Turret lost.
พวกการอ่านเกมของ Wild Rift เหมือนใน พี ซี เลยไหมครับ พี ซี หนักกว่าครับ Wild Rift นี่คือ basic กว่า พี ซี สุดยอดกว่า โอเค ตายเหมือนกัน
Who dares defy my will?
Ally slain.
I love a challenge.
The enemy team has slain Baron Nashor.
โอ้ เหนื่อยใจ
Protect the faithful.
Elder Dragon is spawning soon. Heal up.
เอ ซี ฝั่ง เริ่มแรงนะ
Bottom turret is under attack.
ต้อง ออกมาตัดฮิวหน่อย
Find me greater foes.
ช่วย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 
Turret lost. Enemy slain. Ally slain. Double kill.
Stand with me, brothers and sisters.
Enemy slain.
ค้ำหน้าได้ดีมาก
For my father.
Ally slain. Shut down.
โอเคได้ โอ้โหอันแฟดมาอันติ
You have been slain. Bottom turret is under attack. Turret lost.
เฮ้ย แบนทำอะไรวะ โอ้โห โอเค แบนเดินไม่เป็น
The enemy team has slain the Elder Dragon.
เลนกลางแนะนำตัวไหนครับ ชอบตัวโซนเช่นพี
Turret lost.
เอฟ ถ้าตัวโซนเหรอ โอเลน่า
Turret lost.
โอเลน่าคือหนึ่งในตัวโซนที่เก่งที่สุดในแผ่นนี้
Inhibitor turret is under attack. Turret lost. Ally slain.
โอ้หายไปเลย
Enemy slain.
Protect the faithful.
Ally slain.
เซ็ง เซ็งครับ
Ours is but to do and die. Who dares defy me?
หืมแรงเกินไปอะน้อง
You have slain an enemy.
เคแฟตอย่า
Slain. Shut down.
Ours is but to do.
โอเคยังมีโอกาสอยู่
Enemy slain.
A sharp blade quickens the work.
Topple their forces.
Engage. Attack the Nexus. Attack the Nexus.
ไม่ได้
Engage.
บารอนสำคัญกว่าตอนนี้ เอ็นไม่ได้น้องเอ็นไม่ได้เอ็นไม่ได้ไอ้บ้ามาบารอน
Attack Baron.
โอ้โหอาคาริกู
Enemy turret destroyed.
เซ็งอาคาริจริงๆ
Stand with me.
Ally slain. Your team has slain Baron Nashor.
โอเคสวย
Your team has the hand of Baron Bob.
Purge the unjust.
Group up and push.
โอ้โหอันติ
Slain.
ช่วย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 โอ้โหแบนแรงมากเลยเกม
Ally slain.
ถึงมีบารอนก็ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะเลยเนี่ยตอนนี้
Waiting yields the most reward.
ได้ข่าวว่าโดน nerf มาหลาย patch แต่ก็ยังเก่งสินะ เก่งเก่งโอเลน่าเก่ง sup tank ควรเล่นตัวไหนเหรอครับปกติผมเล่นแต่แบรนด์ราคานามิเรลฟิดเดิลสติ๊กเรลคือ sup tank ครับ มีนอติลุสกับเตช อีกตัวหนึ่งนะ
For my father, the king.
หืม
Purge the unjust. Find me greater foes.
Elder Dragon is spawning soon. Heal up.
โอเคแฟดมันแฟดมันแฟดคุ้มคุ้ม
Enemy slain.
โอเคตายหมดเลยเยี่ยม
Killing spree.
By my will.
Double kill.
เอ็นได้เลย
Rampage.
A sharp blade quickens the work.
โอ้สวัสดีครับคุณน้ำพวันนะ
Victory!
โอ้ เอ็ม วี พี เป็นของพี่ ตอนนี้ พี่รับ damage ไปเยอะมาก skin นี่มันสวยจริงๆ นี่ไงตอนนี้มีคามิวเล่นดีนะกับจิน แบก damage ได้อยู่ ต่อเลยทุกคนต่อเลย